เอาล่ะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ผมจินุกในเกมที่มีชื่อว่า Urbex ใช่ครับ เสื้อตัวเดียวกับที่เอ่ออัดเอ่อ Midnight Shift Remake ซึ่งเกมเนี้ยมันคือ ผู้สร้างเดียวกัน ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรนะ แต่ว่าผมอ่านเอ่อ description ของเอ่อเกมที่แล้วอะเขาบอกว่าเขาได้ทำเกมหนึ่งก็คือเกม Urbex เหมือนกัน ซึ่งมันเชื่อมกับอันนี้สักอย่างหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่ฉากคุ้นมากเลยอ่ะ งั้นผมเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้ดู Midnight Shift ไปดูอันนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูอันนี้โอเคป่ะ ขึ้นการไปให้นะฮะ จิ้มไปซะ ตรงตัวไอนั่นน่ะ นั่นแหละฮะ ตรงตรงไหนก็ไม่รู้อะหนึ่งจุดศูนย์แล้วก็มีรูปอะไรไม่รู้ จะเป็น puzzle อะไรปะมันที่เดียวกันเลยนี่หว่า ถูกไหมอ่ะเดี๋ยว ผมขึ้นภาพเทียบให้ มันเหมือนกันเลย แต่แค่ อ๋อ ตรงนี้เข้าไม่ได้สินะ เยี่ยมยอดไปเลย เอ่อ ต้องเก็บของตรงนี้ไหม มีจริงด้วย อย่างชอบเลย มันคืออะไรอ่ะ หลอดไฟอ่ะหรือมันคืออะไร มันเป็น จะน่ากลัวเปล่า จะน่ากลัวหรือเปล่า แต่ว่ามันดูโทรมกว่าเดิมนะ แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าเราอยู่ในนี่ครับ เป็นแบบพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะ ไม่ใช่พวกแบบแบบเดิมนะฮะ เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ ผมเกลียดแม่งมากเลย เกลียดหลอดไฟที่มันติดติดดับดับเอ๊ะอะไรซึบไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ เข้าเข้าไปทางนี้ใช่ปะโอเค เข้าไปไม่ได้ เหมือนเราจะอยู่บนอาคารสักอย่างนะ เพราะข้างนอกมันเป็นเมืองนะครับ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อกี้มันมีเสียงเคาะจากนี้ใช่ปะก็คือผมต้องไปไหนอะไปเปิดอันนั้นเหรออืมอืมโจเดะอะโชเดะนั่นคืออันนี้ผมทำอะไรอันนี้คืออะไรวะโชอุ้ยมันคือฟิวเหรอ อ๋อ มันน่าจะคือฟิลนะฮะแล้วคือตอนนี้เปิดได้ไหมเดี๋ยวค่อยออกไปดู ไม่รู้ว่ามันเปิด เปิดอะไรปะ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 ดีลา มันมีอะไรคานอยู่บนหัวผมตอนนี้ เมื่อกี้ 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 เอฟ พี อาร์ โอ้ยดับ เมื่อกี้กูเพิ่งเปิดตรงนี้ดิ แต่ว่าใน Midnight Shift Remake มันไม่มีตรงนี้นะฮะ เราเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ คลิปปี้ดีนะ โอเค เราต้องหาฟิลมามาใส่ตรงนี้อีกอันนะ ใช่ เราต้องหาฟิลมาใส่อีกอันนะยังไงล่ะ แต่ความกลัวผมอาจจะ ลดน้อยลงนะ เพราะว่า ผมเพิ่งเล่น Midnight Shift ไป ซึ่งนั่นแหละ มันไม่ค่อย creepy เท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้ว่าจะหวังกับเกมนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวหาผมหาฟิลแป๊บนึงนะครับ อยู่ไหนวะ ตรงนี้เข้าได้ยังอ่ะอุ๊ย เมื่อกี้มันเหมือนจะเป็นบั๊กสักอย่าง โว้ และเสียงที่มันถล่มมันมันมันคือมันถล่มตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย หุ่นเหรอ ขยับได้แล้วเหรอ <laughs> กูเก่งรอแล้ว หายว่ะ อ๋ออยู่นี่ โอ้มาเปิดให้ซะด้วย ชอบมากเลยอ่ะ ก็กลัวมากเลยตอนเนี้ยอ่าเชื่อ แล้วบิวทำไม อู้ นี่แหละที่กูต้องการอ่ะมีอาชีพมึงใส่มาอย่างนี้ได้ไหมล่ะ อ้าเชี่ย ป้า ไปไหนล่ะ โอ้เต็มเลย โอ้ my god กลับมาแล้วนี่หว่า มึงควรตั้งชื่อเกมนี้ว่า Midnight Shift Remake เว้ย มันจะดีขึ้นเยอะเลยไม่ต้องมองกู ไม่คุยด้วยแล้ว ส่วนเปลี่ยนขึ้นเยอะเลยนะ ว้า ฮัลโหล รีบๆเปิดเถอะ มันเดินได้แล้วครั้งนี้มันเดินได้แล้ว อ้าวยังไม่มีแขน แขนขาดมือ เปิดไป เปิดไปจบหรือยัง จบหรือยัง โอ้ขนลุกเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ย อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะมันมี cutscene แล้ว อุ้ยมีคนตามอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งเออวิ่ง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  อุ้ยเชี่ย เราเราโดนโดนแทงเหรอ เมื่อกี้มันคือหุ่นอ่ะแล้วมันแทง <laughs> แล้วมันแทงอกเราเหรอ จบ อ่ะ ก็ ผมขอแยกไปพูดตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตอนนั้นเสียงแม่งดังมากเลย ก็ นั่นแหละครับ Urbex คือมึงควรตั้งว่า Midnight Shift สอง <laughs> หรือไม่ก็มีหรือไม่อันนี้ก็เป็นรีเมคแทนไปเลยเพราะว่า คือผมว่าไอฉากที่เราขึ้นรถพยาบาลอ่ะ ของไอ Midnight Shift Remake อ่ะของเอ่อ Extended อ่ะผมว่ามันคืออันนี้หรือเปล่าที่เราโดนแทงแบบเออ แล้วเราก็โดนหอนไปหามส่งโรงพยาบาลหรือว่าอันนั้นเราแค่เมาเพราะว่าผมหาข้อสรุปไม่ได้อันนี้คือมันจบแบบชอบเกมนี้ชอบมากสั้นแต่แม่ง creepy ชิบหายเลย คือแบบแม่งโผล่มาแบบ แล้วมันก็หายไป แบบ ชอบอ่ะ ก็ นั่นแหละครับ นี่คือมีอะไรที่ผมต้องการแล้วก็เจอพวกหุ่นอย่างนี้แล้ว ก็นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ช้าก็เร็วครับนั่นแหละฝันดีกินข้าวให้อร่อยเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ